วันนี้จะมาโชว์การกระโดดน้ำให้ลูกดูซะหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห คุณแม่ เก่งจังเลย คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูไปหาเบาะรองมาให้นะ เวลาคุณแม่ตกลงไปจะได้นุ่มๆ โอเคเลย รีบเอามาลองดีมากเลยลูก ได้เลยค่ะคุณแม่ นี่ไงหนูได้มาแล้ว เป็นเบาะรองโคตรนุ่มเลยแม่ นี่แน่เดี๋ยวหนูโยนลงไปเลยนะ ฮ่าฮ่าดีเลย เดี๋ยวจะตีลังกาให้ดูอย่าเจ้าคู่สองรอบเกลียวอะไรนี่ทำไมมันแข็งจังเลย โอ้โห ปวดหัวไปหมดเลย
สิทธิรักผมตั้งใจทำมาให้คุณโดยเฉพาะนะ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยฟรานซิสทำมาบ่อยๆนะ มาปิกนิกกัน คุณแม่ หนูกินด้วยคุณแม่ โอ้โห ไม่สนใจเราเลย ปล่อยเราเล่นคนเดียว สวีทกันน่าดูเลย คุณแม่หนูกินด้วย ไปเล่นไกลๆเลยไปลูก ไปเล่นไกลอย่ามายุ่ง โอ้โห คุณแม่นี่ดุจังเลย ต้องเจอนี่ซะแล้ว หาอะไรไปแกล้งคุณแม่ก่อนดีกว่า ทุกคนคิดออกไหมว่าสนามหญ้ามันจะมีอะไร นี่ไง มันมีอุนจิสุนัข ฮ่าฮ่าได้มาแล้ว เอาไปฝากคุณแม่ดีกว่า โอ้โห เหม็นหึงเลย คุณแม่ หนูมีของมาฝาก หอมกลุ่นเลยคุณแม่ เอามาดูสิ อะไรดิ นี่ไงคุณแม่ มาดูสิ นี่ไง นี่ไง yummy yummy อร่อย
กินเลยมิ
ทีอะไรนี่เหม็นจังเลยนี่มันขี้หมาดิฟานซิสโอ้ไม่ ขอโทษนะครับคุณแม่